อาชี้แจงหน่อยพี่
จริงๆเราเคยเจอกันอยู่แล้วค่ะแต่ไม่ได้ลงรูปคนจะนึกว่าเราโอ๊ยทำไมถึงไม่ได้มาเจอกันก็เจอกันค่ะใช่น้องน่ารักค่ะแล้วชุดน้องก็น่ารักด้วยค่ะไม่ได้คุยกันบ่อยก็ทักกันใน ไอ จี ค่ะ
ว่าที่สะใภ้เขาค่ะ
เพื่อนลูกชายก่อนได้ไหมคะเพื่อนลูกชายก่อนได้ไหมคะ แล้วอ่านแล้วสะดุ้งแล้วอ่านแล้วสะดุ้งตลก
แต่ว่าเคยเจอกันก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
เจอใครคะ
คุณแม่
เจอบ่อยค่ะ
ก่อนหน้านี้คือเขาเคยบอกว่าแบบห่างกันไม่ค่อยได้เจอกัน
ก็ถ้าไม่มีอะไรนี่ก็ไม่ได้เจอกันนะคะนานๆกินข้าวทีช่วงแรกๆก็อาจจะเจอกันก่อนที่โควิดก็จะเจอกันอาทิตย์ละสามสี่วันตอนนี้ก็พอโควิดก็สิบวันเจอทีนึงสมมุติว่าเขาไปเจอใครเราไปเจอใครอย่างเงี้ยอ่าเราก็ต่างคนต่างกักตัวแล้วก็ไม่เจอแล้วก็บวกไปอีกออกไปเจออีกอ้าวอยู่บ้านกันแล้วอะไรเงี้ย
โอ้ยน่ารักไม่เจอกันแต่ความรักก็ยังเหมือนเดิม
เอ้ยน่ารักจริงๆครับและการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ของพี่อั้มนะฮะถ้าเกิดใครได้ฟังก็จะรู้อยู่แล้วว่าทั้งคู่เขาไม่ได้มีอะไร
ค่ะ
นะฮะเขาไม่มีการเทียบชั้นเทียบรัศมีอะไรกันหรอกเขาก็คนรู้จักกันแต่ว่าแค่ไม่ได้ลงรูปเท่านั้นเอง
ไม่คุณถ้าเกิดว่าคนไม่ถูกกันเราจะมาเล่นแอปสาดน้ำสงกรานต์อย่างนี้ไหมแฮ่น้ำเต้าอย่างเงี้ยเหรอไม่มี
เออ โอ้ไม่มีทางอ่ะไม่มีทาง
เออ
นะฮะเพราะฉะนั้นแฟนคลับก็ใจเย็นอย่าดราม่ากันเลย
ใช
นะฮะอย่าเอาไปแบบเปรียบเทียบอะไรกันเลยนะครับก็ขอให้ติดตามผลงานของทั้งคู่แล้วก็รอดูว่าเขาจะเป็นว่าที่สะใภ้ใหญ่และสะใภ้เล็กไหม
่ ถูกถูกต้อง
อันเนี้ยอันนี้คือจุดที่น่าโฟกัสมากกว่า
เรามาช่วยกันลุ้นเรื่องนี้ดีกว่า
เออนะฮะยังไงก็ติดตามแล้วกันครับแต่ว่าเมื่อกี้เราไปในงานบวงสรวงของภาพยนตร์